ไหวคอยครับ คู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งครับ แดงไอ้สู้ลูกนเรศวรจากหนองบัวลำพู ศาลสมเด็จนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพันธรรม แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นจากดาวถ้ำเอราวัณนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน อันนี้เป็นคำขวัญของจังหวัดหนองบัวลำพูไอ้สู้ลูกนเรศวร มาเจอกับผู้นักชก นักล่าเดิมพันจากขอนแก่นครับยอดมนุษย์ ศิษย์จอมยุทธจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ พระธาตุขามแก่น เสียง แคนก่อปูน ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิริธรเน่สุดเตี้ยเหรียญทองแรกในโอลิมปิกแหม่ทั้งคู่เป็นคู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งครับสามยกครับคู่นี้ เป็นมวยถูกคู่ต่างศึกต่างสายมาเจอกัน แดงไอ้สู้หนองบัวลำพู น้ำเงินยอดมนุษย์ จากขอนแก่นนะครับ สามยก ใครอยู่ใครไปครับ
คู่นี้ไอ้สู้ยอดมนุษย์
ใครอยู่ใครไปครับอย่ากระพริบตาสามยกครับยอดไฮไลท์คู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งครับ
ไอ้สู้
กรรมการที่มาบนเวทีครับอาจารย์วิ่งหลังขาวก่อน มวยน้อยครับมวยฝีมือทั้งคู่นะครับนะครับต่างศึกต่างสายมาเจอกัน แต่แข้งขวาครับ ไอ้สู้กับยอดมนุษย์ไอ้สู้ต่อยขวาต่อยขวา ลากขาขวามา โอ้โห ยางแตกเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ เสียงแค่ไม่ทันควรครับ ไอ้สู้ลูกนเรศวร เชิญครับบนเวทีเลยครับโอ้โหครับ
ไอ้สู้ชนะไอ้สู้ชนะ
โอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับจ้องเลยแรงครับนี่ครับ โอ้โหครับ มี ไฟต่อไปนะครับคู่นี้ แม่ครับ
ไอ้สู้ชนะนะไอ้สู้ชนะ
ขอโทษขอโพยนะครับ